สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ร้านนายโพธิ ตอนนี้กำลัง ย้ายของนะครับ ตอนนี้ ย้ายของไปด้านหลังนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนาะถึงได้ย้าย
คุณนายเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว เราเข้าไปสอบถามหน่อยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตื่นเต้นนะคุณนายตื่นเต้นนะ
อันนี้ก็ขนของ บางส่วนไปแล้วนะครับ ไปที่ด้านหลังนะครับนี่ครับ เห็นไปด้านหลังนะครับขนของไปด้านหลัง จะอยู่กี่เดือนครับ
อ๋อไม่ถึงเดือนค่ะ แล้วแต่ช่าง
ทำไมถึงย้าย
จะทำบ้านใหม่
สาเหตุ โอ้
มันร้อน
อันนี้มันเล็กไปได้ยังไง
จ้ะมันเล็กไป แล้วมันก็ร้อนก็เลยทำหลังคาใหม่
ครับ โอ้ก็เลยจะทำใหม่ ครับ
<laughs> จ้า
นี่ครับ
อยู่ไม่ถึงเดือนแล้วจ้า ไปหาเราเร็ว
นะครับนายโพธิเขาย้ายมาอยู่ชั่วคราวนะครับ เนื่องจากว่า บ้าน ที่เก่าคับแคบก็จะขยับขยายทำใหม่ทำที่พักใหม่ครับ ก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยจะหลงก็มาแล้ว นะครับ มาอยู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ ด้านหลัง ตอนนี้ก็กำลังขนของกันมา ทยอยขนของมาครับ ร้านของนายโพธิก็จะขยับขยายร้านนะครับ ไม่ได้ย้ายไปไหน ครับทำที่พักใหม่นะครับ ตอนแรกก็ใจหายคิดว่าเขาจะไปนะครับ จริงแล้วก็แค่ ย้ายจากด้านหน้าไปได้ไว้ด้านหลังนะครับเอาของไปเก็บไว้ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ